ก็ไม่เอา
มึงไม่เอามึงจะเอาอะไร
กูจะเก็บไว้ให้เจ้ากูกิน
เป็นไงพวกมึง
ยังไม่จบ
ปักเจิด
ลูกมึงดูมึงไม่อายลูกมึง
เออ
เฮ้ยผู้หญิง
ไม่อาย
มึงช่างไร้วิสัยทัศน์ผิดทิศทาง ทำไม มองหน้ากูทำไม
นี่พี่นี้
ฮะ อะไร
ไม่ได้ว่านะ
ฮะ
ที่ขนาดยังไม่ทันบวชนะเนี่ย
ทำไม
ไปตั้งนี่เป็นคืบ
โอ้
ช่วยกรุณาดึงข้างหน้ากูลงมานิดหนึ่ง
10 ปียังไม่ทันอะไรเลย500,000แล้ว
แล้วถ้าปีหน้าล่ะ
ปีหน้าไปล้านเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปปลูกผมแบบคุณสุรชัยก็มาเจริญ
มึงชอบสะกิดปมด้อยกูจัง เฮ้ยผู้หญิง สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ประกวดร้องเพลง
ถามจริงครับ
ทำไม
ถ้าโกนผมนี่แล้ว เวลาผมขึ้นมันจะเหลือเท่าเก่าไหม ไอ้ที่หายไม่เหมือนเป็นจูแล้วบอกเลยเขาบอก
มึงชอบพูดให้กูไม่มั่นใจ
ไอ้ไม่อยากดูตรงนั้น
อะไร
ว่า
อะไรเนี่ย
มันว่าพระองค์ไปอ่ะ
ดีมาก
ผมอยู่ข้างพระองค์เลย
มึงว่ากูได้คนเดียวแต่คนอื่นห้าม
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ผมอยู่ข้างพระองค์เลยอ่ะ
ช่วยหน่อยสิช่วยหน่อย
ถามจริงเหรอ เป็นอะไรกันมากมายไม่เกี่ยวกับหัวผมเนี่ย เดี๋ยวบางคนบอกว่าพี่แจ๊ค ถ้าบวชแล้วผมจะขึ้นอีกไหม
บอกเข้าไปขึ้นไหม
ไม่ขึ้นนะสิ อย่าให้เราสึกมานะ ทำไม เราจะให้ผมเรานี่ดกดำเลยตอนนี้
โอ้โห
ให้ผู้หญิง สถานที่ตรงนี้
กูเผลอไม่ได้เลยลิเกลงนี้
ไม่ใช่สถานที่มึงพวกมึงมาร้องเพลง มาร้องเล่นเต้นรำ ไม่ใช่รายการประกวดมาสเตอร์คี
โอ้โหเก่ามาก
เวทีแจ้งเกิดด้วย
วิธีแจ้งเกิดไม้ทองคำ ให้พวกมึงมาร้องกูไม่ชอบ
คนบ้าอะไร ใครๆเขาก็ชอบฟังเสียงเพลงเท่านั้นแหละ โดยเฉพาะเสียงดวงเก้า แม่ๆเขาก็ชอบฟังกันทั้งนั้นแหละจริงไหม
เธอชอบฟังไปฟังที่อื่นนู่น แม่จ๋าพูดเล่นนะ
เวทีเขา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 
เฮ้ยผู้หญิง กูอยากจะรู้มึงชื่ออะไรวะ
อะไรกัน อยากรู้จักชื่อผู้หญิง พูดจาแบบนี้เหรอ พูดหวานๆเพราะๆพูดเป็นไหม
อ๋อ ใช่ เออ
ถ้าพูดแบบนี้จ้างก็ไม่บอกหรอก
ใช่ ไม่ต้องบอกพูดไม่เพราะ
กูพูดไม่เป็น
ยอมมันไปก่อน
ต้องทำอะไร
หวานนอกแข็งในไปยังไง ตบหัวมันก่อนแล้วค่อยลบหลังที่หลังยอมมันไปก่อน
สวัสดีครับ
ไหว้เลยสวัสดีค่ะ
คุณคนสวยครับคือผมอยากทราบว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไหว้เขาคู่ด้วย
ทีเดียวพอเดี๋ยวมันเหลิงเดี๋ยวมันเหลิงเดี๋ยวมันได้ใจ
อ่อนน้อมถ่อมตน
ผมอยากจะทราบว่าคุณมีชื่อว่าอะไรครับ
อยากทราบชื่อ
ครับ
คนสวยคนนี้เหรอคะ
ครับผม
แต่แล้วพูดแบบนี้ค่อยฟังได้หน่อย เดี๋ยวถามนิดนึง สวยสวยมากนะ
สวยมาก
ก็พูดกันเยอะ คนสวยคนนี้มีชื่อว่าเชนิสาจ้ะ
ชื่ออะไรนะครับ
เชนิสา
ชื่อยาวเหมือนทางรถไฟ ผมเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ไหมครับ
ชื่ออะไรพระองค์
เปลี่ยนเป็นอะไร
เชนิสามันยาวไป สั้นๆว่าอีบ้า
โอ๊ยจะมากไปแล้วนะ
อีบ้า
แต่ชื่ออะไรอีบ้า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 
บ้า อีบ้าบ้าบ้า อีบ้าบ้าบ้า
นี่มึงแต่งเป็นเพลงกันเลยเหรอ
อีบ้า
เดี๋ยวนะ จะมากไปแล้วนะ
เฮ้ย
นี่ลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพวกแก
ทำไม
เขาไม่พูดจาหยาบคายกันหรอกเฮ้ยแล้วมึงชื่ออะไร
เฮ้ย
ฮะชื่ออะไร
เฮ้ย
ถามว่าชื่ออะไรชื่ออะไรวะ
เป็นไรพวก อย่าแสดงความอ่อนอ้อยแอเขาเห็นสิ
อย่าทำกับเราถึงขนาดนี้ ถ้าเราเข้าโรงพยาบาลเป็นยังไง คุณจะรับผิดชอบชีวิตผมไหว
ไม่รับผิดชอบหรอก
ภาระผมต้องเยอะแยะ บ้านผม30 กว่าล้าน
30 กว่าล้านนี่หลังเดียวเหรอ
ทั้งตำบล
ไม่น่าพูด
เฮ้ยไอ้ผู้หญิง
ทำไม
ครอบครัวใหญ่
ถามชื่อคนก็ต้องถามดีๆถ้ามึงถามว่าเฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมึงชื่ออะไร
เฮ้ย รุนแรงอ่ะ
ใครจะไปตอบมึง ต้องพูดเพราะๆเดี๋ยวจะบอกให้
โอ้โห
อ่อนไว้ก่อนสิคะ
อ่อนไว้ พันอะไรวะดุจัง
สงสัยจะแบ่งเพศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อรูปหล่อ
เดี๋ยวก่อนครับ
คือว่าค่ะ
ที่ว่ารูปหล่อเนี่ยหล่อมากไหมครับ
มีย้อนมีย้อน
หล่อมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หล่อมากเลยค่ะ คือว่าอยากทราบว่าพ่อรูปหล่อเนี่ย